เมตาNews ครบสดทุกข่าว
น่ารัก
อุ้มไหมแม่อุ้มไหมลูกให้มามีอุ้มไหม มามีอุ้ม
เอออยู่ข้างหน้าหน่อย
เอาแบบนี้นะคะแบบนี้นะ
โอเคมาเลย
เออเอาละเอาละ
ไม่จับไม่จับ
อยากได้สีฟ้า
อยากได้สีฟ้าได้เดี๋ยว
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวตั้งมาไว้ก่อน
วันนี้ยกครอบครัวมาออกงานเป็นไงบ้างคะ
ป่วนค่ะ
ชุลมุนนิดหน่อย
ชุลมุนค่ะ
อันนี้คือจำลองเหตุการณ์จริงที่บ้าน
ใช่ค่ะ
ที่บ้านยิ่งกว่านี้
จะเอาไมโครโฟนสีฟ้าเหรอลูก
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
อยากเล่นไมค์แล้วค่ะ
มันตกหมดเลยนะ
เดี๋ยวมันตกหรือระวังหรอก
เดี๋ยวค่อยเอาเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
เออ โอเคความรู้สึกเป็นไงบ้างคะพี่แมทลิเดีย
ก็ดีครับรู้สึกว่าเป็น วันเด็กที่สนุกเราได้อยู่ด้วยกันอีกแล้ว แล้วก็มาเจอกิจกรรมดีๆครับที่ไอคอนสยามว่ามันก็เป็นที่ที่เหมาะกับเด็กมากๆเลยในช่วงนี้เขาจะเน้นในเรื่องของการ entertain เด็กๆ จะเป็นของเล่นบ้างจะเป็นแบบว่าพวกที่เกี่ยวกับการศึกษาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันก็ดีครับอยากให้เด็กเราทั้งสนุกแล้วก็ฉลาดด้วย
ก็จะเป็น playground นะคะ ให้เด็กๆก็จะมีหลาย ๆ อย่างที่รวมกันอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะ ก็พาลูกๆมาเล่นได้ แล้วก็เป็นการเรียนรู้ด้วยค่ะ
อย่างเด็กก็เขาได้ปล่อยพลังปล่อยของอะไร
ปล่อยพลังครับต้องมีฮะเพราะว่าช่วงนี้เปิดเทอมแล้วเขาก็จะเหนื่อยนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดมันมีที่ที่เขาสามารถมาวิ่งมาเล่นสไลเดอร์อะไรต่างๆ นี่เขาก็ยิ่ง happy ใหญ่เลย
ค่ะอย่างฝากงานวันนี้ค่ะแบบยังถึงวันที่ 5วันอาทิตย์ค่ะ
ครับผมยังไงก็อย่าลืมแวะมาที่ The Iconic Children's Playground นะครับที่ไอคอนสยามก็ถือว่าเป็นที่ที่มีกิจกรรมสำหรับ เด็กตั้งแต่เล็กจนโตเลย ผู้ใหญ่ก็สนุกได้เหมือนกันนะฮะเราเห็นเด็กเขาสนุกเราก็ happy ไปด้วยแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นก็ สบายอยู่แล้วฮะแวะมาที่ไอคอนสยามนะครับ
อย่างงานวันนี้คนหนึงก็ติดพ่อคนหนึงก็ติดแม่ใช่ไหมคะ
ก็จะมีอย่างนี้ก็สลับกันไปแล้วแต่วันจริงๆแล้วบางวันเดมี่ก็จะมาติดผมบางทีเดลแลนก็จะติดแม่ติดผมอะไรก็ แล้วแต่อารมณ์จริงๆ เด็กวัยนี้ก็
ง่วงนอนด้วยล่ะวันนี้
ใช่ก็จะง่วงหน่อย
ช่วงบ่ายเขาจะหลับ
แต่เอาอะไรแน่นอนไม่ค่อยได้ แต่ที่รู้ก็คือถ้าเป็นของเล่นหรือว่ากิจกรรมสนุกๆนะฮะก็ สามารถที่จะสร้างรอยยิ้มให้กับคนใน
เดมี่เอาของเล่นไหม
เอาไหม
เอาไหมคะ
เอาไหมคะ
เอาของเล่นเอาอะไรคะ
เอาอันไหน อันนี้ไหม โอเค
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เห็นล่าสุดไปโรงเรียนแล้วร้องไห้ใช่ไหม
อ่ะ <laughs> ก็มีบางวัน
คือเวลา จะลาแบบว่าพ่อแม่จะกลับบ้านเนี้ยเขาก็จะมีร้องไห้นิดนึงเหมือนกันการแยกอะไรเงี้ยเขาก็จะนิดหน่อย
หรือได้เห็นเด็กคนอื่นร้องไห้ก็จะมักจะร้องตามอย่างนี้
อย่างตอนที่แบบพอบอกเขาว่าจะต้องไปโรงเรียนแล้วแบบทำความเข้าใจหรือแบบยังไงบ้างคะอธิบายกันยังไง
ก็จริงๆแล้วเปิดเทอม2แล้วแหละ คือเทอมแรกก็จะยากนิดนึงเพราะว่าไม่เคยไปเลย
ค่ะ
แรกๆก็กลัวนะ แต่ว่า จริงๆแล้วช่วงแรกๆอ่ะง่ายกว่าที่คิดเหมือนว่าเขาได้เจอกับเพื่อนหลายคนได้เจอกับกิจกรรมอะไรที่มันค่อนข้างจะใหม่
อ่า
มันก็เลยไม่ค่อยยากแต่ว่าพอไปสักพักหนึ่งแล้วเขารู้แล้วเอ้ยวันนี้จะไม่ค่อยได้อยู่กับพ่อแม่แล้วอาจจะเจอกันอีกทีหลายชั่วโมงก็จะเริ่มงอแงเล็กน้อย
อ่า ค่ะ เริ่มคิดได้
เริ่มคิดได้รู้แล้วแหละอาจจะไม่ใหม่แล้วไม่สดแล้ว
เอ
อ่ะยืนดีกว่า
อ
แต่ไม่เป็นไร
อ่ะให้เดมี่ยืน
เขาเริ่มหนักเขาเริ่มหนัก
เออ
เออ
โอเค
โอเคแล้วใจพ่อแม่คะลูกไปโรงเรียนเราเป็นยังไงบ้างคะเริ่มชินหรือยัง
เดมี่ชอบไปโรงเรียนไหมคะ
เออ ไม่
ไม่
<laughs>
ไม่ชอบไปโรงเรียนเหรอคะ
อ้าวเดมี่ไม่สนุกเหรอคะ เดมี่มีเพื่อนเยอะไหมคะ
อ๋อ
เพื่อนชื่ออะไรบ้างเพื่อนชื่ออะไรบ้างคะ
ต้อง เขาเข้ามาอีก
ชื่ออะไรนะ
ขยับเก้าอี้มาอีกนิดนึง
ชื่ออือช้าง
โอเค
เพื่อนเดมี่ชื่ออะไรคะ
เพื่อนชื่ออะไรคะเดมี่
อือช้างโอ้
ช้างเหรอ
ชื่ออือช้าง
จริงๆเหรอ
จริงด้วยเอ
แล้วเด
ก็ดี
อ
มี่สนุกไหมคะไปโรงเรียน
ไปสนุกไหมคะโรงเรียน
ไม่สนุก
อ้าว
ไม่สนุก
เลยเออทำไมไม่สนุก
แล้วเดมี่ชอบไปโรงเรียนไหมคะ
เออ ไม่จะ
เออ
โอเคโอเคโอ
อ่าโอเค
ไม่งอแงอยู่เหรอ
เคอยากสัมภาษณ์โอเค
ไม่ชอบไปโรงเรียนไม่
แล้วเดมี่เจอ teacher ไหมคะอยู่ที่โรงเรียน
ฮะ
อ้าวไม่เจอ
teacher ชื่ออะไรคะ
ชื่ออือช้าง สรุปอือช้างนี่ teacher หรือเพื่อน อือช้างโอเค
อือช้างใช่พอดีเขาไปเชียงใหม่มาแล้วมันจะ
อ๋อ
มีที่ที่เขาเอาอือช้างมารีไซเคิลเป็นกระดาษ
อ๋
ก็ไป
อ๋อ
อ
เรียนรู้เกี่ยวกับธรรมชาติอะไร
ชอบมาก
เขาจำ
เออ
ติดใจอือช้าง
เอออย่าบอกว่าอือช้างนี่พูดทั้งวันที่
พูดทั้ง
แบบ
พูดทั้ง
ประมาณ
วัน
วัน
นั้น
ถามเลยก็อือช้าง
เออ
ทำอะไรก็ตอบอือช้าง
เดมี่ชอบกินไหมคะ
ชอบกินอือช้างเหรอ
ชอบกิน ในเดมี่บอกชอบกินไอติมไม่ใช่เหรอคะ
อ่า
โอเค เริ่มช่วงนี้เริ่มพูดเก่งแล้วค่ะ
เริ่ม
สื่อสาร
เออพูดเยอะ
พู ดเยอะค่ะแต่ก็เป็นวัยทองแล้วค่ะ 2-3 ขวบเนี่ยค่ะก็จะแสบนิดนึงงอแงนิดนึง
เออ ไวทองเก่ง อ่า
อาจจะจริงๆแบบเหมือนบางวันมันก็จะไม่เหมือนกันทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่บางวันเขาก็จะโอเคบางวันก็จะงอแงกว่าปกติแล้วแต่วัน
อ่า อ่า
ระหว่างคนนี้กับคนนู้นใครแสบกันคะลูกคนนี้โอ้
คนนี้แสบสุดเพราะคนนั้นโตแล้วไงคะก็เขาก็จะแบบยอมน้องอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก็โดนน้องรังแกบนเวทีเขาก็ยืนนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ๋อเหมือนพี่ก็จะรู้ว่าจะยังไงดี
เออ
ใช่พี่ก็จะรู้ว่าแบบน้องยังอายุน้อยกว่าก็ต้องแบบยอมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
และชอบแย่จะเล่นชอบแย่
มีบอกไหมคะแบบบอกปีแรกว่าแบบ
เออ
อาจจะเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องคอยสอนคนนี้มากกว่าเพราะว่าพี่รู้แล้วว่าอะไรเป็นอะไรต้องทำยังไงอะไรเงี้ยแต่น้องเนี่ยอาจจะแบบยังต้องคอยบอกเลยว่าอย่าตีพี่
อืม ยังไม่รู้ เออ
อย่าเตะพี่
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นแรงก็จะคอยสอนเขาว่ามีอะไรต้องรักกันนะอะไรอย่างเงี้ย
เล่นแรงเล่นแรง
ตอนเห็นลูกชายเป็นคนเป็นพี่ชายแบบว่ายอมน้องสาวตลอดคนเป็นพ่อเป็นแม่แบบรู้สึกยังไงบ้าง
เออ
ก็ไม่ได้อยากให้เขายอมตลอดนะคือก็อยากให้เขาแบบว่าคุยกันด้วยเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยคือโอเคถ้าเป็นสิ่งที่น้องอยากได้ก็อาจจะแชร์ก่อนนะขอพี่เล่นนิดนึงนะแล้วเดี๋ยวค่อยแชร์ให้ประมาณนี้
เราก็ เออ ใช่
เหมือนค่อยๆสอนกันไป
เพราะว่าถ้าเกิดพี่ต้องยอมน้องตลอดมันก็น่าสงสารพี่อะนะ
ใช
อ่า
่ ก็ต้องดูด้วยว่าน้องแบบมีเหตุผลขนาดไหนไม่ใช่ว่าตีเอาตีเอาแล้วยอมอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องสอนทั้งคู่แหละค่ะ
อ่า แต่ถ้ามีเหตุการณ์นั้นคือคนกลางก็คือพ่อแม่ใช่ไหมคะเขาไปจัดการ
ก็ต้องคอยใช่ก็ต้อง
เออ
คอยเป็นตำรวจอยู่ตรงกลาง
เออ
อย่างตอนนี้วัยทอง2
โอเค
ขวบแล้วน้องคนเล็กด้วยวุ่นวายขนาดไหนคะ
คนเล็กตอนนี้ยังไม่ค่อยมีฤทธิ์เท่าไหร่เพราะว่าก็ยัง
นอนอยู่
นอนกับกินอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็โอเคแล้วก็สองคนก็ดูรักน้องดีก็
นอนอีก อ่า
โอเคก็จะมีแบบเข้าไปช่วยแบบอาบน้ำน้องให้นมน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคแต่ว่าโตขึ้นมาเดี๋ยวว่าก็คงแสบอยู่เหมือนทั้งสองคนที่เป็นพี่เนี่ยแหละค่ะ
อ่า แต่ล่าสุดคุณแม่แกงเดมี่นะคะคลิปนอนกลน
อ๋อ เขาเล่นอะไรเหนื่อยมากแล้วก็นั่งคาร์ซีทแล้วก็กรนเสียงดังมาก
เออ เออ
แอบถ่าย
คืออันนั้นก็คือแบบว่าเป็นปกติเขากลนไหมคะหรือว่าไม่ได้กลนขนาด
ปกติไม่กรนอ่ะแต่ว่าด้วยท่านั่งแล้วก็อย่างนี้คอเขาพับอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เฮ้ยไปเล่น
ก็คือแค่ยกขึ้นเขาก็ไม่
ดีไหมเล่นกับพี่ดีไหม
อ่า
กรนแล้วแหละแต่ว่าก็เห็นตลกนี้มันเสียงดังมาก
เออ
ค่ะ
เหมือนเป็นหวัด เออ
อ่ะย้อนกลับไปตอนนั้นคือมีมอยู่จะได้เจอน้องน้องกับพี่ลิเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบความน่ารักนะตอนนั้นคือคนก็แบบเอาไปเป็นมีมไปแซวกันใหญ่เลยหยุ่มหยุ่มไหล่พี่ใหม่
อัน อ๋ออยู่ไหล่พี่ใหม่
เคยชี้แจงในไอจีไปแล้ววันนี้ตอนนี้มาเจอตัวจริง
เดมี่คะเดมี่หยิกพี่ใหม่ทำไมคะ
อ่ะ
อยากหยิก
ไม่ได้หยิกไม่ได้หยิกเล่น
เล่
เล่น
น
เล่นเฉ
ทำไมมันมี
ย
อะไรติดแขนพี่ใหม่ใช่ไหม มันมีอะไรติด ไม่ตอบ <laughs> มันมีอะไร
มีจุดใช่ไหม มีจุดตรงนี้ใช่ปะ
ๆฮะ
มีแมลง
อ่า มีแมลง
เอามีแมลงติดเออแต่เดมี่รักพี่ใหม่ไหมคะรักพี่ใหม่ไหมคะ
รักพี่ใหม่ไหมพี่ใหม่
เอาไว้
ไม่รัก
พี่ใหม่สวยไหมครับพี่ใหม่สวยไหม
พี่ใหม่สวยไหมคะ ไม่สวย
เดมี่สวยไหม่คะ
แซ บแล้วเดมี่สวย
เด
เดมี่
ไหม
มี่คะ
สวยกว่าคะ
เดมี่สวยไหม
สวยเออ
สวย แล้วพี่ใหม่ไม่สวยเหรอ
ไม่สวยเออ
แล้วเดมี่สวยเหรอ
แหม
สวยเอ
ตอนอยู่บ้านก็บอกพี่ใหม่สวยนะมา
หลาย
เออ
นี่บอกไม่เหมือน ตอบไม่เหมือนกัน
ไปไหน
แต่
อ่า
ใหม่ก็คือจะเจอลูกๆตั้งแต่รุ่นดีแลนจน
อ่า
มาเจอเดมี่ก็ครั้งแรกที่นั่นแล้วก็เขาคงแบบ เห็นคนเยอะแล้วก็คึกมากวันนั้นคือ
ใช่
เสียงเพื่อนๆหนูไงลูก
อ่า
ว่าอยากไปโอเคค่ะ
อ่า
ก็คือเจอพี่ใหม่แล้วก็แบบวันนั้นคึกคนเยอะแล้วเขาก็ happy แล้วก็แบบอาการอยากเล่นแหละ
อ่า
อยากเล่น
แบบพี่ใหม่ฝากบอกว่าแบบว่ามาได้เลยฟัดได้เลยแบบพี่ใหม่ได้เลยคุณแม่ได้เห็น
ได้เลย
ไอ้พี่ใหม่เขาน่ารักอยู่แล้วไงแล้วก็แบบเหมือนครั้งแรกที่เจอกับดิแลนก็กอดดิแลนดิแลนก็ชอบแล้วก็เขินชอบคนสวยไงดิแลนก็แบบเข้าไปจูบพี่ใหม่
อ่า เออ
ใช่ก็
แต่ว่าก็
เดี๋ยวไปนี้ไปไหนมาไหนคนยังแซวอยู่ไหมคะแบบว่า
ก็มีบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ไม่ได้แบบสอนให้เขาแบบไปหยิกอะไรอย่างเงี้ยนะคือเขาอยากเล่นเขาไปจับแขนคือแบบอย่างเงี้ย
ค่ะ
อย่างเงี้ยเขาจับพ่อเขาก่อนแล้วก็จับคอพ่ออย่างนี้ก่อนแล้วเสร็จก็เห็นพี่ใหม่แล้วก็จับอย่างนี้
อ่า ค่ะ
แต่ว่าด้วยรูปที่เป็นภาพนิ่งอ่ะมันแบบมันดูแบบ
<laughs> ด้วยกำลังของเด็กเขาอาจจะยังแบบว่า control ไม่ได้
ใช่ ค่ะ แต่เขาไม่รู้หรอกว่าหยิกคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยไม่
อยากเล่นอยู่ โอเค
โอเคค่ะโอเคค่ะ
อยากไปหาเพื่อนเพื่อน
โอเคค่ะ
ขอบ โอเค
โอเคไหมโอ
โอเคค่ะขอบคุณค่
เคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณนะคะ
Jimmy, say bye everybody. Thank you.
Say bye everybody. Say bye. Bye bye ก่อน
Dylan, say bye to everybody, please.
เดมี่
Say bye.
เดมี่
Over there too. Bye ทางนี้ด้วยทางนี้
เดมี่ค่ะบ๊ายบาย
โอ้